สวัสดีทุกคนมากๆนะจ๊ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wares Sine ค่ะ และนี่คือ Wares Sine bakery คลิปนี้มีมือเดียว <laughs> อ่ะคลิปนี้นะคะ Wares Sine bakery ทรายจะพาทุกคนไปทำเมนู คุกกี้ไวท์ช็อกโกแลตชิพแครนเบอรี่อ่ะสังเกตได้ไหมคะว่าช่วงนี้เนี่ยทรายแบบติดแครนเบอรี่มากชอบมากรู้สึกว่ามันเป็นอีกอรรถรสหนึ่งที่เราไม่อยากเราไม่ชอบลูกเกดแต่เราสามารถกินแครนเบอรี่ได้เอออ่ะลองไปทำดูนะคะก็ใครอยากจะดัดแปลงใส่ dark chocolate chip ก็ได้หรือ white chocolate chip ก็ได้เข้ากันเข้ากัน เมนูนี้ชิมให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราไปทำเมนูคุกกี้ไวท์ช็อกโกแลตชิพแคนเบอรี่แล้วเดี๋ยวกลับมาชิมท้ายคลิปกันค่ะ ข้ามไปก่อนเลยค่ะ
มาค่ะ ตอนนี้เราจะเริ่มทำคุกกี้ white chocolate chip cranberry กันนะคะ เริ่มต้นใส่จาตีเนยสดให้อ่อนตัวค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไปทีละน้อยจนหมด พอส่วนผสมเริ่มขึ้นฟูเบาเป็นลักษณะครีมครีมแล้วนะคะ เราจะใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ใส่ไข่ไก่คนผสมให้เข้ากัน แล้วตามด้วยการแต่งกลิ่นหอมนะคะ พอเราแต่งกลิ่นหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้ทุกคนทำการแบ่งแป้งออกมาเป็น สองถึงสาม ส่วนนะคะ เพื่อเวลาผสมเนี่ยจะได้ทำได้ง่ายนะคะ เราก็ใส่แป้งสลับกับนม ถ้าเกิดว่าในสูตรนั้นมีนมสดนะคะ แต่ว่าในสูตรนี้ของทรายเนี่ยไม่มีนมสดนะทุกคนนะ ขั้นตอนการตีคุกกี้เนี่ยจะคล้ายๆกับคุกกี้เนยหรือว่าบัตเตอร์เค้กเนี่ยลักษณะคล้ายๆกันค่ะ ใส่แป้งลงไปแบ่งผสมคนตะล่อมคือใช้ความเร็วต่ำในการผสม อย่าตะล่อมส่วนผสมนานนะคะ ตามด้วยแคนเบอรี่ แอลมอนด์ แล้วก็ตามด้วย white chocolate chip นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคลุกเคล้าพอเข้ากันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปขึ้นรูปคุกกี้กันค่ะ ขั้นตอนการขึ้นรูปคุกกี้ของทรายนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยทรายจะยังไม่ได้อบนะ ในช่วงที่ทรายถ่ายคลิปอะค่ะทรายจะ ทำแล้วก็เก็บไว้ให้เพื่อนๆนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆมาทรายก็จะอบรอเพื่อนๆนะคะ เลี้ยงต้อนรับแขกนั่นเองประมาณนี้นะคะ วิธีการก็คือทรายจะใช้สกู๊ปไอศครีมนะคะ รองด้วยกระดาษไขรองอบนะ สลับชั้นกันไปเรื่อยๆค่ะ แล้วทรายก็จะนำไปแช่เย็นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะอบเลยก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ ก็เลือกตัวสกู๊ปไอศครีมเนี่ยขนาดขึ้นอยู่กับแล้วแต่ว่าทุกคนอยากได้ความใหญ่ของชิ้นหรือว่าความเล็กตะมุตะมิอะประมาณนี้เลือกได้เลยนะคะ และเดี๋ยวเรานำคุกกี้ไปเข้าอบกันค่ะ ช่วง Wares Sine Baking Tips ค่ะ การใช้แคนเบอรี่ในการผสมกับแป้งโดคุกกี้ต้องทำยังไงนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องหั่นชิ้นแคนเบอรี่อบแห้งให้มีขนาดเล็กลงกว่าเดิมค่ะทุกคน เพื่อเวลาผสมเข้ากับโดคุกกี้เนี่ยจะได้ทำได้ง่ายนะคะ แล้วก็เวลาอบเนี่ยจะช่วยให้แคนเบอรี่เนี่ยติดกับเนื้อคุกกี้ได้ดีค่ะ ดีกว่าไม่หั่นแคนเบอรี่ให้มีขนาดเล็กลงนะคะ แล้วก็สามารถใช้แคนเบอรี่ได้โดยตรงเลย ไม่จำเป็นต้องแช่น้ำนะคะ เพราะคุกกี้เนี่ยต้องการความชื้นหลังอบที่ต่ำกว่าการทำขนมปังค่ะ หากคุกกี้มีความชื้นที่มากเกินไปก็อาจจะทำให้เนื้อคุกกี้หลังอบไม่กรอบนะคะ แล้วก็อายุการจัดเก็บรักษาสั้นลงด้วยค่ะ แล้วการใช้ white chocolate chip กับเมนูนี้ล่ะคะ ถ้าเกิดว่าใช้ในปริมาณที่เยอะเกินความจำเป็นก็ต้องปรับปริมาณน้ำตาลในสูตรลงอีก ยี่สิบ กรัมนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดความหวานในตัวคุกกี้มากเกินไปค่ะทุกคน สำหรับคนที่ไม่ชอบหวานนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบความหวานก็ไม่จำเป็นต้องปรับปริมาณน้ำตาลในสูตรลงค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ใครที่ต้องการอบเลยเนี่ยก็สามารถใช้ตัวส้อมเนี่ยกดลงไปบางๆนะคะ แล้วก็อาจจะแต่งด้วยช็อกโกแลตชิพแล้วก็ตัวถั่วก็ได้นะคะ แต่ว่าของทรายเนี่ยทรายไม่ได้แต่งข้างหน้าเลยนะ แต่ว่าทรายนำออกมาเนี่ยคือนำออกมาเป็นก้อนค่ะ แล้วก็คลายความเย็นสักแป๊บหนึ่งนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือทรายอบทั้งมันเย็นๆแบบนี้เลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรานำเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ ทรายอบอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที แต่ว่าอาจจะนานกว่านั้นก็ได้นะทุกคนนะ แล้วแต่เตาอบของแต่ละคนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็แซะออกจากถาดอบค่ะ แล้วก็พักไว้บนตะแกรงพักขนมนะคะ จนกว่าเขาจะเย็นสนิทแล้วก็ค่อยเก็บใส่บรรจุภัณฑ์ที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ ช่วง after baking กับ Wares Sine ค่ะ การอบถั่วและธัญพืชก่อนนำไปใช้งานดียังไงก็จำเป็นมากๆนะคะ ที่เราจะต้องอบถั่วหรือว่าธัญพืชที่ใช้ในการทำคุกกี้ให้สุกก่อนประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก่อนที่จะนำไปผสมกับโดคุกกี้ เนื่องจากระยะเวลาในการอบคุกกี้เนี่ยใช้ระยะเวลาสั้นๆค่ะ ไม่เหมือนกับการอบเค้กและขนมปัง การอบถั่วก่อนเนี่ยก็จะช่วยไล่ความชื้นในถั่วออกแล้วก็ยังเพิ่มกลิ่นหอมจากถั่วให้กับคุกกี้มากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ถั่วแล้วก็คุกกี้อบสุกทันเวลาพร้อมกันได้อย่างลงตัวนั่นเองค่ะ แล้วสามารถปรับเปลี่ยนถั่วธัญพืชและผลไม้ได้ไหม ทำได้แน่นอนค่ะ เราสามารถเลือกถั่วแล้วก็ผลไม้อบแห้งที่เราชื่นชอบได้เลย อาจจะเป็นมะเขือเทศเชอรี่อบแห้ง หรือว่าสตรอเบอรี่อบแห้งก็ได้ สามารถทำได้เช่นกันค่ะ โดยใช้ปริมาณอัตราส่วนเท่ากับแคนเบอรี่ในสูตรที่ทรายกำหนดไว้ให้ได้เลยนะคะ
โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเมนู white chocolate chip แคนเบอรี่เออ นี่อยู่นี่แล้วนะจ๊ะ คือใส่กล่องไว้ ใส่อบแบบจริงๆมันสามารถอบแบบ crispy ได้นะคะ แต่ว่าใส่อบแบบประมาณว่า เป็น soft choc ไม่ใช่ soft choc soft cookie อ่ะประมาณนี้ หน้าตาอาจจะไม่ได้สวยงามจับจิตจับใจนะคะ เนื่องจากว่าทรายไม่ได้เอาตัว white chocolate chip ปักด้านบน ชิมเลย อืม อืม ทรายอบประมาณนี้ทุกคนให้มันเขามีความแบบร่วนๆอ่ะ นุ่มๆ อืม แครนเบอรี่ด้านใน ถั่วเถอะอะไรทุกคนมีแล้วก็ใส่ใส่ไปนะ อร่อย อืม ใครชอบกรอบๆอบกรอบๆใครชอบแบบนุ่มๆ soft ๆอบแบบที่ทรายบอก ได้เช่นกัน โอเค ขอตัวดื่มน้ำแป๊บนึงค่ะ โอเค ชอบเมนูนี้กันไหมคะทุกคน ถ้าชอบฝากกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ทรายด้วยนะคะ หวังว่าเมนู white chocolate chip หวังว่าเมนูคุกกี้ไวท์ช็อกโกแลตชิพแคนเบอรี่จะเหมาะ แล้วก็ถูกใจกับคนที่ชอบกินช็อกโกแลตชิพนะฮะใส่ถั่วใส่แคนเบอรี่หรือว่าลูกเกดอะไรไปประยุกต์กันเอาเองนะจ๊ะประมาณนี้ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปด้วยนะจ๊ะก็ ฝากไปแล้วเนาะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ไซนิดนึงนะคะฝากกดติดตามแฟนเพจ Facebook Waresine Baking Studio ค่ะ TikTok แวร์ไซสอนทำเค้กจ้ะแล้วก็ ออเดอร์ขนมโฮมเมดหรือวัตถุดิบเบเกอรี่อะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปดูที่ทั้ง ไอ จี แล้วก็ Facebook แวร์ไซช็อปนะคะรวมไปถึงเรียนทำขนมโฮมเมดเรียนทำขนมแบบตัวต่อตัวกับไซนะคะฝากติดต่อสอบถามที่ ไลน์ค่ะ at w a r e s s i n e และดูรายละเอียดคอร์สเรียนอื่นๆเพิ่มเติมหรือสินค้าของไซอื่นๆเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แวร์ไซ ดอท คอม นะคะขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะคะแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่กับ Waresine Bakery ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทำแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์บอกไซนิดนึงนะคะอยากให้ทำเมนูอะไรฝาก แฮชแท็ก แวร์ไซเบเกอรี่ ใต้ใต้ใต้คลิปนี้นะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Sorry ass D J.